ต่อกันที่นายบรูโน่ เลอแมร์รัฐมนตรีคลังของฝรั่งเศสนะคะที่ได้เปิดเผยต่อสถานีวิทยุ บี บี ซี ว่าฝรั่งเศสกำลังเตรียมการสำหรับสิ่งที่เลวร้ายเนื่องจากเวลาของการทำข้อตกลง Brexit ใกล้จะหมดลงและฝรั่งเศสไม่มีเวลาให้อีกแล้วการไม่มีข้อตกลง Brexit จะเป็นความหายนะอย่างใหญ่หลวงต่ออังกฤษและขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลอังกฤษจะหาทางก่อนที่อังกฤษมีกำหนดออกจากสหภาพยุโรปในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมอย่างไรคำกล่าวของเลอแมร์มีขึ้นในขณะที่นางเทเรซาเมย์นายกรัฐมนตรีหญิงของอังกฤษกำลังดิ้นรนต่อสู้เพื่อยุติภาวะชะงักงันให้แก่ข้อตกลง Brexit ค่ะ ปิดท้ายไปดูคลิปวิดีโอที่เปิดเผยให้เห็นภาพของหมีโคอาล่าที่กินน้ำจืดจากขวดพลาสติกในช่วงที่คลื่นความร้อนอย่างรุนแรงปกคลุมเมืองแอเดเลดของออสเตรเลียมีคนเข้าไปชมเป็นจำนวนมากซึ่งคลิปนี้เป็นภาพความน่ารักของอที่ทิมวอลชาวออสเตรเลียนกำลังพยายามให้ความช่วยเหลือโคอาล่าในการกินน้ำจากอ่างแต่ว่าสุดท้ายโคอาล่าเลือกกินน้ำจากขวดที่มือของเขาหลังจากที่โคอาล่าพยายามจับมือของวอลเพื่อกินน้ำจากขวดทางนี้เนื่องจากอุณหภูมิในเมืองแอเดเลดซึ่งเป็นเมืองเอกของรัฐเซาท์ออสเตรเลียพุ่งขึ้นเกือบ ห้าสิบ องศาเซลเซียสเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาถือว่าเป็นอุณหภูมิที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ และทั้งหมดคือ ที เอ็น เอ็น Headline News ในช่วงนี้ค่ะ
ข่าวต่างประเทศกับคุณสุทธิดา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะติดตามความเคลื่อนไหวต่างประเทศนะ ดูความเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐนะคะที่ออกมาพูดกับผู้สื่อข่าวระหว่างการแถลงข่าวเกี่ยวกับร่างกฎหมายการค้าต่างตอบแทนที่รัฐบาลกำลังผลักดันให้เป็นกฎหมายโดยระบุค่ะว่าร่างกฎหมายฉบับนี้จะช่วยทำให้สหรัฐได้รับการปฏิบัติทางการค้าจากชาติคู่ค้าอย่างเป็นธรรมมากขึ้นพร้อมกับยกตัวอย่างชาติคู่ค้าอย่างอินเดียซึ่งทรัมป์บอกนะคะว่าเขาเองสามารถทำข้อตกลงทางการค้าที่เป็นธรรมอย่างมากกับอินเดียระหว่างการพูดคุยกันกับอินเดียเพียงแค่สองนาทีเท่านั้นซึ่งทางอินเดียยอมลดภาษีศุลกากรสำหรับรถจักรยานยนต์ฮาร์เลย์เดวิสันจากสหรัฐลงครึ่งหนึ่งจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเหลืออยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทรัมป์ก็บอกนะคะว่าอินเดียยังคงเก็บภาษีศุลกากรสำหรับวิสกี้จากสหรัฐในอัตราที่สูงอยู่ ซึ่งทางทำเนียบขาวก็บอกค่ะว่าการพูดคุยที่ทรัมป์เอ่ยถึงนี้คือการหารือระหว่างเขากับนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีของอินเดียทางโทรศัพท์เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเพื่อหาทางลดการขาดดุลการค้าของสหรัฐกับอินเดียและการแถลงข่าวของทรัมป์มีขึ้นในวันเดียวกันกับที่พรรครีพับลิกันนำเสนอร่างกฎหมายการค้าต่างตอบแทนเข้าบรรจุในวาระการประชุมของรัฐสภาซึ่งกฎหมายฉบับนี้จะทำให้ประธานาธิบดีมีอำนาจมากขึ้นในการประกาศจัดเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากต่างชาติเพื่อกดดันให้ชาติคู่ค้าลดภาษีนำเข้าและบริการทางการค้าอื่นๆค่ะอย่างไรก็ตามคาดว่าร่างกฎหมายฉบับนี้ไม่น่าจะผ่านการลงมติรับรองในสภาผู้แทนราษฎรเพราะว่าพรรคเดโมแครตนั้นยังคงครองเสียงข้างมากอยู่นะคะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ทั้งเดโมแครตและริพับลิกันยังประนีประนอมกันไม่ได้เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาภาวะชัตดาวน์ณเวลานี้ค่ะ ส่วนเรื่องของการเมืองในเวเนซุเอลาที่ตอนนี้มีการประกาศผู้นำอยู่สองคนด้วยกันนะคะก็คือผู้นำรัฐบาลตัวจริงกับผู้นำฝ่ายค้านที่ประกาศตัวเป็นประธานาธิบดีรักษาการล่าสุดเองมีความเคลื่อนไหวจากกองทัพค่ะโดยนายวลาดิเมียร์ ปาตริโน โลเปสรัฐมนตรีกลาโหมของเวเนซุเอลา ออกแถลงการผ่านทางโทรทัศน์ว่ากองทัพเวเนซุเอลาจะยังคงยอมรับนายนิโคลัส มาดูโรเป็นประธานาธิบดีที่ถูกต้องตามกฎหมายของประเทศต่อไปพร้อมทั้งระบุนะคะว่าการที่นายฮวน ไกวโดผู้นำฝ่ายค้านออกมาประกาศตัวเองเป็นประธานาธิบดีเฉพาะกาลของเวเนซุเอลาถือว่าเป็นการทำรัฐประหารแล้วก็จะส่งผลกระทบที่อันตรายต่ออำนาจและสันติสุขของประเทศซึ่งกองทัพยอมรับไม่ได้รวมไปถึงจะต่อต้านการแทรกแซงจากภายนอกด้วยขณะเดียวกันโลเปสบอกเขาว่าสงครามไม่สามารถแก้ไขได้ไม่สามารถแก้ปัญหาความขัดแย้งได้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยหวังว่าทุกฝ่ายจะหันหน้ามาเจรจากันอีกและกองทัพจะทำหน้าที่ปกป้องเสถียรภาพภายในประเทศและคุ้มครองความปลอดภัยให้แก่ประชาชนนอกจากนี้ผู้ว่าการรัฐและเจ้าหน้าที่ต่างๆของพรรค United Socialist ซึ่งเป็นฝ่ายรัฐบาลมารวมตัวกันที่กรุงคาราคัสเพื่อแสดงพลังสนับสนุนนายมาดูโรหลังจากที่มาดูโรประกาศตัดความสัมพันธ์ทางการทูตและการเมืองกับสหรัฐเนื่องจากว่ารัฐบาลสหรัฐยอมรับนายไกวโดเป็นประธานาธิบดีเฉพาะกาลส่วนสหรัฐเองก็กำลังหาทางกดดันนายมาดูโรนะคะโดยพยายามหาทางให้รายได้จากน้ำมันของเวเนซุเอลาไปถึงมือนายไกวโดแล้วก็ตัดความช่วยเหลือทางการเงินต่อนายมาดูโรซึ่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงสหรัฐก็บอกว่าการเคลื่อนไหวนี้เป็นไปเพื่อเพิ่มแรงกดดันทางการทูตต่อรัฐบาลนายมาดูโรแล้วก็จะหาช่องทางตัดเงินสดต่อรัฐบาลนายมาดูโรด้วยส่วนเรื่องของราคาน้ำมันหลังจากที่เกิดวิกฤตการเมืองในเวเนซุเอลานะคะปรากฏว่าราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้น กว่าร้อยละหนึ่งในวันนี้เนื่องจากว่าความวุ่นวายในประเทศแล้วก็ทำให้เกิดความวิตกกังวลกันว่าการส่งออกน้ำมันของเวเนซุเอลาจะประสบปัญหาในเร็วๆนี้อีกทั้งสหรัฐก็ส่งสัญญาณคว่ำบาตรการส่งออกน้ำมันดิบของเวเนซุเอลาโดยราคาน้ำมันเบรนท์ล่วงหน้าอยู่ที่บาร์เรลละ หกสิบเอ็ดจุดแปดเก้า ดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้น แปดสิบ เซนต์หรือร้อยละ หนึ่งจุดสาม ค่ะ ปิดท้ายข่าวต่างประเทศในช่วงนี้เป็นข่าวสีสันเบาๆสบายๆนำมาฝากกันพาคุณผู้ชมไปดูคลิปวิดีโอที่ตอนนี้กำลังได้รับความสนใจอย่างมากจากสื่อสังคมออนไลน์นะคะเป็นภาพของครูใหญ่ค่ะนำนักเรียนที่จีนเนี่ยเต้นออกกำลังกายกันตอนเช้านะคะก็ถือว่าเป็นการทำให้เด็กๆนั้นมีการเรียนที่ดีขึ้นแล้วก็ทำให้เด็กๆตื่นตัวมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะปรากฏว่าได้รับเสียงตอบรับจากเด็กๆเป็นจำนวนมากเลยลองไปชมภาพกันก่อนในช่วงนี้ค่ะ นี่เป็นคลิปวิดีโอความยาวประมาณ สิบ วินาทีได้นะคะที่ครูใหญ่นำเด็กนักเรียนออกมาเต้นสลับเท้าแล้วก็ได้รับความนิยมในโลกออนไลน์ค่ะซึ่งนายจางเผิงเฟยละทิ้งวิธีการออกกำลังกายแบบเดิมๆอย่างเช่นการฝึกกายบริหารแบบมือเปล่ามาเป็นการเต้นสลับเท้าที่โรงเรียนประถมซีฉวนในเขตลินอี้
经过征求教师和孩子们的意见，看孩子们的兴趣，
ของมณฑลชานซีทางตอนเหนือของประเทศจีนก็เป็นไปตามกฎระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการนะคะที่ได้กำหนดให้โรงเรียนมัธยมแล้วก็ในชั้นประถมนำเด็กนักเรียนออกกำลังกายกันทุกเช้าวันละ
因为我一直坚持说，兴趣就是最好的老师。家占有对面的情侣，广播体操我们搞了好多年，但是呢，上广播。
ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะซึ่งนายจางก็บอกว่าโรงเรียนมีสนามที่เล็กเกินกว่าจะรองรับนักเรียนกว่า เจ็ดร้อย คนในการให้ไปวิ่งหรือว่าเล่นกีฬาชนิดต่างๆได้พร้อมๆกันเพราะฉะนั้นเขาก็เลยหาวิธีที่จะทำให้เด็กนักเรียนได้ทำกิจกรรมหมู่ร่วมกันซึ่งอย่างที่เห็นนะคะก็เป็นการเต้นสลับเท้าซึ่งจางเองก็ไม่คิดว่าการให้นักเรียนเต้นสลับเท้าจะได้รับความสนใจมากขนาดนี้ทั้งที่ก่อนหน้านี้ค่ะทางโรงเรียนส่งเสริมให้นักนักเรียนออกกำลังกายตอนเช้าอยู่เป็นประจำอยู่แล้วแต่ก็พบนะคะว่านักเรียนไม่ค่อยจะสนใจการออกกำลังกายซึ่งโรงเรียนก็ได้นำวิธีการต่างๆมาปรับใช้มากมายแล้วก็ขอร้องครูให้ไปบังคับเด็กมาออกกำลังกายด้วยแต่ว่าเด็กก็ยังไม่สนใจเท่าไหร่นักค่ะจนกระทั่งเขาหันมาให้นักเรียนร่วมกันเต้นสลับเท้าปรากฏว่าเด็กให้ความสนใจจำนวนมากแล้วก็เขาก็ใช้เวลาสอนเต้นไม่ถึงสองเดือนด้วยนะคะนักเรียนจำนวนมากก็สามารถเต้นสลับเท้าได้เป็นอย่างดีค่ะ ทุกวันนี้นักเรียนมีความกระตือรือร้นที่จะเต้นสลับเท้ากันทุกเช้า แล้วก็รวมไปถึงช่วงเวลาพักด้วย ซึ่งการเต้นในลักษณะแบบนี้ไม่เพียงแต่ได้รับความสนใจจากนักเรียนเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังทำให้ร่างกายแข็งแรง เป็นผลดีต่อการเรียนของพวกเขาด้วย
而且这个跳舞还能挣钱，孩子的这个学生时代，
ซึ่งหลี่ไห่หนิงก็บอกว่าหลังจากที่เต้นสลับเท้าปรากฏว่า
经常是拍玩游戏，玩那个王者荣耀那些
นักเรียนมีความสนใจในการเรียนมากยิ่งขึ้น
都，嗯，
ขณะที่ผู้ปกครองคนหนึ่งก็บอกนะคะว่าการเต้นสลับเท้าทำให้เด็กๆมีแนวคิดใหม่ๆ
然后现在也拍的基本上。
และเธอก็มองว่าการเต้นสลับเท้าเป็นสิ่งที่ดีมากต่อลูกของเธอ เพราะว่าช่วยผ่อนคลายความเครียดจากการเรียนหนังสือ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยลูกของเธอชอบเล่น iPad แล้วก็เล่นเกมอย่างเกม King of Glory แต่ว่าตอนนี้เนี่ยลูกของเธอไม่เล่นเกมแล้วนะคะ จริงๆ เรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยเป็นประโยชน์อยู่แล้วนะคะ ก็ต้องมีการปรับไปเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยเหมือนกัน
อืม
เพราะถ้าเกิดออกแบบเหมือนสมัยเราเด็กๆเนี่ยก็น่าเบื่ออยู่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ โหแต่ว่าแบบนี้เนี่ยบางคนดูคลิปคุณสุทธิดาบอกว่าเหมือนเต้นง่ายไม่ง่ายนะถ้าจะเต้นให้ได้จังหวะแล้วพร้อมเพรียงกันมากขนาดนี้
ค่ะ เอออันนี้ซ้อมมาเป็นอย่างดีใช่ไหมคะเออ
เออออกกำลังกายดีกับสุขภาพฝึกสมาธิของน้องๆไปด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณข่าวต่างประเทศนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะพรุ่งนี้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติวันนี้นะคะท่านก็กล่าวในระหว่างเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติว่ายุทธศาสตร์ชาติเป็นกรอบสำคัญในการทำโครงการตามแผนแม่บทที่จะตอบโจทย์การปฏิรูปประเทศในทุกมิติเพราะไม่สามารถแยกทุกเรื่องออกจากกันได้ซึ่งก็จะออกแบ่งออกเป็นสี่ช่วงด้วยกันนะคะก็จัดลำดับตามความเร่งด่วนแล้วก็ต้องการให้รัฐบาลทุกรัฐบาลนับจากนี้ต้องดำเนินการตามกรอบนี้พร้อมกับนโยบายของพรรคการเมืองแต่ละพรรคก็ต้องสอดรับกับยุทธศาสตร์ชาติถ้าไปติดตามกันจริงๆรายละเอียดของแผนยุทธศาสตร์ชาติก็วางกรอบในการพัฒนาประเทศแต่ละด้านเอาไว้ยาวถึง ยี่สิบ ปีนะคะก็ต้องดูว่ารัฐบาลชุดต่อไปที่จะเข้ามาบริหารประเทศจะมีการดำเนินการตามแผนแล้วให้มันสอดรับกับนโยบายของแต่ละพรรคการเมืองที่วันนี้เดินหน้าลงพื้นที่กันอย่างต่อเนื่องได้ยังไงกันบ้างคุณผู้ชม